กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักทุกท่านทุกคนเนาะมาพบพ้อในช่องออนสาวลาวบ้านนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ออนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปประตูน้ำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปนำกันเนาะเพียงเนาะไปเบิ่งบรรยากาศประตูน้ำอ่าเป็นแหล่งที่ขายเสื้อผ้าขายส่งขายย่อยขายปลีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปรับชมกันเนาะว่ามันสิมีหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือแบบว่าใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้เนาะตอนนี้ออนก็ได้มาอยู่ฮอดเจริญกรุงแล้วเดี๋ยวเราออกไปต่อรถไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิต่อรถสายเจ็ดเจ็ดนั่นเองเนาะไปถึงประตูน้ำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหาชมหาฟังคลิปนำกันเด้อจ้า ถึงแล้วนะพี่น้องนั่งรถเมล์แอร์เนาะ เจอกัน พี่น้องฮอดประตูน้ำแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าเสื้อผ้าก็จะขายยกโลเลยพี่น้อง อืม เยอะมากทุกคน เดี๋ยวออนจะพาทุกคนเข้าไปข้างในนะคะ สองตัวร้อยโอ้พี่น้องถือแค่ เนี่ย นี่ข้างในนะคะ นี่พี่น้อง มีหลายแบบหลายอย่างให้เลือก โอ้เยอะอย่างเยอะเลย ถูกมากเลยเจฮัทเลย เลือกเอาเด้อเจฮัทเด้อ เสื้อผ้า ยังสวยอ่ะ ยังเยอะเลยนะคะ เจฮัทเลือกเอาเด้อ <laughs> คนอย่างเยอะ เก้าสิบบาทเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อไปฝากเจนัทนะคะทุกคน เดี๋ยวออนจะเดินก่อน เดี๋ยวกลับมาค่อยซื้อนะคะ ก็มีเบิดสู่แบบสู่ยี่ห้อหรือว่าสู่รุ่นก็ว่าได้เนาะพี่เนาะ ก็จะกสิรังไหลมาซื้อมา ซื้อไปขายเนาะ นี่ก็สิมีเสื้อผ้า อย่างเยอะเลยนะคะทุกคน นี่ ตามซอกตามซอก อันนี้คือกางเกงเนาะพี่เนาะ ห้าสิบบาทนะคะทุกคน ห้าสิบบาท โอ้ อย่างเยอะเลย เสื้อผ้าผู้ใหญ่ จาก คนนี้ เจ็ดสิบห้าสิบ ถูกมาก คือร้านค่ะ ร้าน ห้าสิบบาทนะคะทุกคน ห้าสิบบาท โอ้โห
ใบหยก Radio The Trendy Music Station เพลงฮิตสำหรับคนชอบเพราะเกาะติดทุกกระแสแฟูชั่นและสีสันงานดนตรีไปกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นและอาทิตย์สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
แปดสิบห้าสิบหกสิบเนาะ ถ กๆเลยนะคะทุกคน ก็จะมีชุดมีอะไรเยอะ
สนใจประชาสัมพันธ์ในรายการติดต่อนิติบุคคลอาคารชุดใบหยกทาวเวอร์โทรศูนย์ สอง หก ห้า สาม เจ็ด แปด แปด เจ็ด ใบหยกเรดิโอ The Trendy Music Station
ดูสามตัวร้อยทุกคน
ทุก เริ่มต้นใบหยกเรดิโอ
สามตัวร้อยอ่ะ เดี๋ยวจะมาเลือกนะคะทุกคน นี่คือ รุ่นแบบ รุ่นแม่เลยเนาะพี่น้อง ตัวร้อยสิบบาท ถูกมาก
หรือใบหยกแกลเลอรี่แหล่งช้อปปิ้งสุดอินเทรนด์สุดแห่งแรกของเมือง
ค่ะ
กับการช็อปสินค้าชั้นสี่และหกราคาโดนใจอัปเดตทุกเทรนด์เกาะติดทุกกระแสแฟชั่นไม่มีเอาเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ตีสี่ถึงหนึ่งทุ่ม
อันนี้ก็จะเป็นของวัยรุ่นหน่อยนะคะ โอ้โห
ทุกเสียงการันตีขนาดนี้ไม่อยากเอาพบกันที่ใบหยกสามใบหยกแกลเลอรี่แฟชั่น
เยอะมาก สองตัวร้อย พี่น้องสองตัวร้อย
ฟินเดย์
เดี๋ยวออนจะเอา สองตัวร้อยทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแจงค่ะ อยู่กับเราสองคนในรายการ Club Weekday ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราสองคนอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะพร้อมพาคุณผู้ฟังไปฟินกับตัวท็อปของดีย่านเด็ดค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะอยู่กันที่ประตูน้ำค่ะ พาคุณผู้ฟังตามกลิ่นตามเสียงร่ำลือเรื่องความอร่อยกันที่ร้าน Music Cafe ค่ะ ที่นี่นะคะขึ้นชื่อเรื่องกาแฟหอมๆและล่าสุดค่ะ กับ product ใหม่ตัวท็อปของที่ร้านนี้เลยนะคะ ขนมเปี๊ยะโฮมเมดค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการันตีความหอมสดอร่อย เราจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จัก และฟังความพิเศษของขนมเปี๊ยะโฮมเมดจากเจ้าของร้าน Music Cafe กันเลยค่ะ
โอ้ยพี่น้องข่อยสิเอาสอง
สำหรับที่ร้าน Music Cafe ของเรานอกจากจะมีกาแฟเครื่องดื่มและขนม
โตเนาะ เดี๋ยวเลือกก่อนเนาะพี่น้อง ใส่สองตัวนะคะ
เจ้าของร้านมาการันตีความอร่อยเองแบบนี้นะคะ ถ้ามาถึงประตูน้ำแล้วไม่ได้มาชิม ไม่ได้มาซื้อกลับไป ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ถูกต้องค่ะ ยืนยันกันอีกสองเสียงจากเราสองคนค่ะว่าฟินและไม่อยากให้ผู้ฟังพลาดจริงๆนะคะ มาถึงประตูน้ำแล้วก็อย่าลืมไปชิมกันได้นะคะกับขนมเปี๊ยะโฮมเมดที่ร้าน
สองตัวร้อยนะคะทุกคน
Music Cafe ยิ่งถ้าได้ทานคู่กับเครื่องดื่มหอมๆหลากหลายของที่นี่ที่ใช้เมล็ดกาแฟ
โอ้พี่น้อง อย่างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเสื้อแขนยาวให้เจ๊นัดหนึ่งตัวนะคะ เดินมาตรงไหนวะ อย่างเยอะ อย่างเยอะนะพี่น้อง
เป็นอะไรไหมครับ มาหลายป่ะครับวันนี้วันพระครับเอาไหมครับ
เสื้อเด็กก็ ตัวร้อยห้าสิบ ได้เสื้อสี่ตัวแล้วนะคะทุกคน เสื้อแขนยาว โอ้โห สนแขนยาวสองแล้วก็ เสื้อยืดสองนะคะ นี่คือเสื้อผ้าแฟชั่น แม่ค้าก็จะไล่ขายอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห แม่ค้าแต่ละคนคือเก่งมาก คนก็เยอะนะคะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นพี่เอา
อย่างเยอะเลยนะคะทุกคน เยอะมาก เป็นกระสอบก็ หอดซอยได้หรอบัดนี้พี่น้อง ยังหอดซอยได้เนาะ นี่ เขาเจ้าอะไรขายเสื้อผ้าเด้อบางยานี่พี่น้อง คลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศก็เจ้าขายเสื้อผ้าในประตูน้ำนะเพียงเนาะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจอ่อนก็คือกดไลค์กดแชร์นะเพียงเนาะขอบคุณหลายๆเด้อกับสบายดีสวัสดี